อืม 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 ตัวอย่าเข้าไป ถ้าถ้าจะเอาต้องล่อต้องล่อมันออกมาจากป้อม เอามัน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  มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันเสกหลับตัวถอยไปเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตัวโอ้มันมาสาม โอ้โหมาสามเลย มันมาสามมันมาสาม กบไอ้กบตายเนี่ยนั่นไง ฮะ น่าจะไหวอยู่ เพราะเขาอยู่ในป้อม ถ้าอยู่ในป้อมนะไหวอยู่ เสกหลับ มันเสกหลับ ขอขอขอ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เอามันเอามันเอามัน โอ้โอ้ตายตายตายอือคนแรกเว้ย <laughs> ถอยไปถอยไปไปอยู่ป้อมไปอยู่ป้อม กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป กำลังตามไป เออมีเพื่อนไปช่วยนี่ กบตาย ถอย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  ขอเลือดขอเลือดขอเลือด ฉลามฉลาม ฉลามมาช่วย ตัวจะไปชูใช่ไหมเดี๋ยวเขารับตีนให้มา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  ตัวเข้ามาชูเลยชูเลย โอเคนั่นแหละ ตาย นกมา อืมอืมอืม ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยเอ้ยเซอร์ไนท์เหรอ ฮะโอ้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 เขานี่จะตาย โอ้โหเซอร์ไนท์กำลังจะตายแล้วมันมามันแห่กันมา เมื่อกี้เซอร์ไนท์มันจะตายเออชชเออฉลามเก่งอยู่ฉลามโหดอยู่ มันจะมาเอาโลตอมใช่ไหมเดี๋ยวเขากำลังขึ้นไป เขากำลังขึ้นไปอุ้ยไม่ทัน มันมาลุมตี ไม่ทันไม่ทัน เออ ตาย <laughs> เขาตาย เฮ้ยฉลามมาเอามันเอามัน โหแตกแตกแน่เลยข้างบน แตกแล้วข้างบน เก็บบอลเก็บบอล โอ้มันได้ล่างแล้วมันมาเอาบนต่อเลย ตัวระวังนะ อือฮึ กระต่ายมา กระต่ายมากระต่ายมา วิ่งเร็วเหรอกูก็มีวิ่งเร็ว ตัวมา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  ตามมาตามมา เออ เอามันเอามัน ตัว skill อืมอืมมาเลยมาเลยมาชุดมาชุด ตัวมาชุดตัวมาชุดเร็ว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 ไม่ต้องสนใจเขามาชุดมาชุด ชุดเลยชุดเลย ชุดเลย เอาเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามามาเร็ว ชุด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  เออนั่นแหละเยี่ยม โอ้ยเดินไม่ออก ตาย เขาตายแล้ว ตัวเสือไหนมันเห็น เสือไหนมันเห็น <laughs> ตายเลย เอาฆ่าได้เฉยอะ ฮะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สี่ตัว โอ้โห ตีน ตีนเบลอเลย ตัวระวังนะ มันจะไปเอา มันจะไปเอาโลตอม โห มันตีโลตอม โอ้ มันได้โลตอมอีกแล้ว ได้แน่นอนโลตอมอะ โลตอมอย่างไวเลย เลือดลดอย่างเร็วเลย เอ้า เราได้ ฉลามไปลัด ฉลามลัดโลตอมได้ เก็บบอล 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 ตามโลตอมไป เดี๋ยวได้ชูดอยู่หรอก <laughs> ตัวถอยไป ถอยไป ไม่ทันกูหรอก โอ้โห นก จะเอาเหรอ นก ตัวตัวเหรอ ตัวตัวสู้นะเว้ย โอ้ย ไม่วัวมาเพียบเลย ตาย สี่ตัว ฉลามกำลังไปเอาทันเดอร์ แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องไปกันข้างบน มัน มันกำลังไปตี เอ๊ะ มันกำลังจะไปชูดข้างบนแน่เลย เดี๋ยวเขาจะไปกันข้างบน เฮ้ย ไม่มาว่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเขาไปเอาด้วย ถ้าเอาทันเดอร์ได้คือพลิกเกมเลยนะ เกมพลิกเลย เฮ้ย มันมา เฮ้ย มันจะมาหลอย นกมันจะมาหลอย นกมันจะมาหลอย มันได้เว้ย นก นกมันลัด โอ้โห แพ้แล้ว <laughs> คือเกม เกมมันพลิกเลยนะ ก็คือถ้าได้ ได้ทันเดอร์นี่คือเกมพลิกเลย เสือไหนกำลังมา อืดชูดชูดตัว ต้านไว้ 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 โอเค ได้อีกร้อยแต้ม เขาจะไปชูดด้านบน ชูดด้านบน ชูดด้านบน ได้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  โอ้โหมันได้เหมือนกัน มันก็ได้มันก็ได้ โอ้มันชุดยับเลยอะ
Five, four, three, two, one. Time's up.
ชูดไม่ทันไปสี่เอเขามีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนสุดท้ายถ้าชูดก็จะได้สี่สิบแปด ไม่ทันจริง โอ้ชนะเฉียดฉิว ชนะเฉียดฉิวเลย มันได้ทันเดอร์แต่เราก็ชนะอยู่ เออ เขาไปหลอยชูดได้ตอนไอ้หนึ่งร้อยคะแนนอะ <laughs> คิวคอนกับคาเมกเนี่ยโคตรเกลียดเลยสองตัวเนี้ย มันมี skill ดัน เอ้า ข้างล่างไม่มีใครไปดูแลเลยเหรอ <laughs> มาข้างบนหมดเลยอ่ะ เขาต้องลงไปด้วยไหมเนี่ย คิวคอนมา เหมือนคิวคอนยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่เว้ย หรือว่ามันยังเด็กอยู่วะ <laughs> มันยังไม่โต มาแล้วมาแล้ว มันมาลาดคิวคอนมันลาด หนีก่อนหนีก่อน เอาคนละเม็ดเอาคนละเม็ด แบ่งกันคนละเม็ด ได้แล้วสคิเซอร์ มาบาเลียสมา ไม่ไปเอายาก่อนนะบาเลียส บาเลียสอย่าไปบาเลียส อย่าเปรี้ยวบาเลียสอย่าเปรี้ยว บาเลียสไปเอายา โกดมา ชุดเลย เฮ้ยกบมา โอ้โห มันมากันเต็มเลย มันมากันเต็มเลย โอ้เขาแหลกเขาแหลก เราได้เราได้ ไปชูดไปชูดไปชูด โหชาร์จยาว ฮืด โอเคได้ได้ได้ ต้องลงไปช่วยไหมเนี่ยข้างล่าง ให้บาเลียสอยู่ข้างบนตัวเดียวน่าจะ ได้อยู่มั้ง ไปช่วยข้างล่างก่อน โอเค ข้างล่างเคลียร์ละ โอ้โอ้โอ้มันมาอีก มันมาอีก เอ้า ไม่โดน มันถึก มันถึก ถึกมาก แต่เขาถึกกว่า เก็บหมดเว้ย แล้วก็กลับบ้านก่อน จะตาย ไม่ไม่ เลือดเหลือจึงเดียวเอง เดี๋ยวค่อยชูด อืม กำลัง โอเค กำลังจะไป กำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไป โอ้โห มันไปลุมข้างบนเต็มเลย เดี๋ยวชูดตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน โอเค เดี๋ยวเขาต้องขึ้นไปข้างบน แตกแล้วข้างบน โอ้ย เอามันสลับกันนั่นแหละ บาเลียสมาช่วยเว้ย <laughs> ตัวระวังนะ เอาเอาไม่ใช่นี่หว่าเขานึกว่าตัว อ้าว มันหนี มันหนี
The final stretch! You're on fire!
มันได้เว้ย เกมพลิกแน่เลย โอ้ยนก นกไปแล้ว นกไปแล้ว
What a goal!
ได้เว้ยหกสิบ หกสิบแปดคะแนน มาชูดมาชูดมาชูด ได้อีกยี่สิบสอง เฮ้ยกระต่าย กระต่ายวิ่งผ่านหน้าเข้าไปมันก็เลือดเดือดนิดเดียวเอง
รีบไปชู
ไม่ใช่รีบไปชูดวิ่งกลับบ้านไปเติมเลือด หืม หืม มาชูดมาชูดเร็วๆสิบวิทันไหมทันไหม
Five, four, three, two, one.
ได้ไหม
Time's up.
เออ
เวลามันจะชูใช่ว่ามันโหลดแล้วมันโดนรบกวนมันก็
ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
แต่เขาเขามีก่อเสริมโกไง เวลาชูดนะไม่โดนขัดขวาง โอ้โหสามร้อยเลยเหรอ ชูดยับยับ <laughs> ชูดยับยับสามร้อยเลย